แก้ให้มันถูกด้วยนะ
คิดเงินค่ะ
คุณนั่นมันกระเป๋าของพี่คนนั้นไม่ใช่หรอคะ
อย่าเสียงดังสิ ฉันเก็บได้มันต้องเป็นของฉัน
คุณจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ
หยุดนะ ฉันเป็นคนเก็บได้หยุด
ฉันจะไปแจ้งความฉันจะไปคืนเจ้าของเขาไม่ได้นะ
คุณ
ปล่อย
ยีนี่แสนเข้าเรื่อง
ฮะ กระเป๋าฉันหายตายแล้วกระเป๋าเงินฉันหายไปไหนเนี่ยในนั้นมีเงินตั้งเยอะ
คุณพี่คะ
นั่นไงกระเป๋าเงินฉันเธอขโมยกระเป๋าตังค์ฉันเหรอ
เปล่านะคะ หนูเก็บได้หนูกำลังจะเอาไปคืนค่ะ
ไม่เชื่อฉันไม่เชื่อถ้าไม่กลับมาเธอคงเอาไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่ เมื่อกี้หนูเห็นเขากำลังเก็บใส่กระเป๋า
ฮะ ทำไมคุณพูดอย่างนี้
โอ้โหใช้เซรั่มดรพงษ์ซะด้วยเซรั่มดรพงษ์ 15C มีหน้าล่ะหน้าเธอถึงใสแต่ใจขุ่นมัว เอาไป ดีนะตังค์ฉันอยู่ครบไม่งั้นเป็นเรื่องแน่
คุณ
เสนอหน้าไม่เข้าเรื่องสมหน้า
พี่พรมาช่วยเติมของหน่อยสิ
อ๋อค่ะได้
รีบเติมให้เสร็จนะพี่พร ถ้าไม่เสร็จนี่จะโดนด่านะเนี่ย
โอเคได้
แม่
มีอะไรชมพู่
อยู่ไหน มาช่วยเช็คของหมดอายุหน่อยแม่ ตาลายไปหมดแล้วเนี่ย
เอ้ย
มีอะไรยายพีก
อยู่ใส่ ไปหาลังมาแพ็คของให้หน่อย เร็วๆเด้อเอ้ยมันจะไม่ทันลูกค้าฉันนะ
ขอนั่งพักแป๊บหนึ่งก่อน
พี่พร อะไรเนี่ย
พี่ขอโทษนะพอดีพี่ง่วงพี่ก็เลยเผลอหลับไป
มาทำงานหรือมาหลับคะ นี่เวลาทำงานไม่ใช่เวลานอน
ตอนกลางคืนพี่ก็ต้องไปรับจ้างล้างจานกว่าจะเลิกก็ตี 1 ตี 2พี่ขอโทษนะ
ฮะ ไปทำงานที่อื่นเพิ่ม แต่มาทำที่นี่ได้ไม่เต็มที่ แบบนี้ได้เหรอ
ช่วงนี้เงินพี่ไม่ค่อยพอใช้พี่จำเป็นจริงๆ
งั้นก็ไปจัดการชีวิตตัวเองให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วค่อยมาทำงาน
จะหาตังค์ทันไหมลูกก็จะเปิดเทอมแล้ว คิดตังค่ะ
อันนี้2 อัน
โอ้ยอย่าเพิ่งคิดอย่าเพิ่งคิด มีแป้งไหมที่มันทาแล้วมันเนียนๆอ่ะ
อ๋อมีค่ะมะเหมี่ยวพาลูกค้าไปดูแป้งหน่อย
แนะนำเป็นแป้งตัวนี้เลยค่ะ ใช้ดีมาก
เออมาตลับนึงเอาคิดตังเลยค่ะพอแล้วเอาแค่นี้แหละ
ทั้งหมด 475 ค่ะ
นี่ค่ะ
ตังทอนค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งลืมสบู่มีสบู่ไหม
สบู่อยู่ทางนั้นเลยค่ะ
สบู่ก็หมดครีมก็หมดโอ้ยไม่เอาแล้วกลับก่อนนะลืมไปสบู่เหลืออยู่
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
คิดตังค่ะ
29 บาทค่ะ
พี่นิวยายคนเมื่อกี้ทำตัวลับๆล่อๆมากเลย
คนไหน
นั่นพี่นิวคนที่ยืนอยู่ข้างนอกน่ะ ซื้อของเสร็จแล้วก็ไม่ยอมไป
แกก็ดูปกตินะ คิดไปเองหรือเปล่า
ทำตัวลับๆล่อๆหนูว่าขโมยของแน่เลย
29 บาทใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ไม่ต้องทอน ไปแม่กลับ
มะเหมี่ยว เขามาด้วยกันนี่
ตายแล้ว พูดอะไรออกไปบ้างเนี่ย
เอากะเพราทะเลไม่เอากุ้งพริก2 เม็ดใบกะเพรา3 ใบ ย้ำกับเขานะ ให้ได้ตามนี้ถ้าไม่ได้ตามเนี้ยเจ๊จะไม่กิน
พ่อค้าคะ เอากะเพราทะเลไม่เอากุ้งค่ะพริก2 เม็ดใส่ใบกะเพรา3 ใบค่ะ
พอพอพอไม่ต้องพูด แป๊บนึง เอาได้แล้ว
ขอบคุณค่ะ เจ๊คะเขาไม่ทำตามที่เจ๊สั่งเลยค่ะ
อะไรนักหนา สั่งอะไรไม่เคยได้ตามที่สั่ง พี่พรมานี่สิ
ค่ะเจ๊
ไปสั่งข้าวร้านเชฟอ้วนให้เจ๊ ยื่นใบนี้ให้เขา ให้เขาอ่านและให้เขาทำตาม
ค่ะเจ๊ พ่อค้าคะ
ของเจนิวเหรอ ไม่ต้องพูดมาก
เจ๊เขียนเมนูมาให้ค่ะ
กะเพราทะเลไม่เอากุ้งพริก2 เม็ดกะเพรา3 ใบ ผมมีสูตรของผม อย่ามาแต่ง
เจ๊คะเขาบอกว่าเขาจะทำตามสูตรเขาเขาไม่ทำแบบอื่น
เชฟอ้วน เชฟอ้วน
วันนี้มาเองเลยเหรอเจ๊
ทำไมถึงไม่ทำตามเมนูที่ฉันสั่ง
ผมมีสูตรของผมครับเจ๊ เจ๊มาสั่งแบบนี้ สูตรผมก็เพี้ยนสิ
เป็นพ่อค้าภาษาอะไร ลูกค้าสั่งก็ต้องทำตามที่ลูกค้าสั่งสิ นายบอกไปร้านอาหารตามสั่งไง
ถ้าไม่พอใจก็ไปซื้อร้านอื่นแม่งก็ทำกินเองไปเลย
ถ้าไม่ติดว่าร้านนี้อร่อยอ่ะ ฉันไปซื้อร้านอื่นนานละ
ที่มันอร่อย เพราะผมทำตามสูตรผม ถ้าอยากกินอร่อย ก็อย่ามาแต่งจบปะ
กินก็ได้
ไปทำผมที่ร้านแต่ละทีก็หมดไม่ใช่น้อยๆ แต่จะปล่อยให้ผมแห้งฟูแบบนี้มันก็ดูไม่สวย ใครที่เจอปัญหานี้อยู่แนะนำให้ซื้อเครื่องหนีบซูเปอร์วีเลย ราคาไม่แพงถ้าเทียบกับอายุการใช้งานและคุณภาพของเครื่องหนีบ สามารถหนีบได้ทุกวันเพราะแผ่นหนีบถนอมเส้นผมหนีบแล้วผมไม่แห้งเสีย ใช้เวลาหนีบไม่นานผมก็ตรงและอยู่ทรงนานทั้งวันอีกด้วย ถ้าจะซื้อเครื่องหนีบแค่ครั้งเดียวแล้วคุ้มขนาดนี้ ได้ทั้งผมสวยแถมยังประหยัดเงินไปได้อีกเยอะ แบบนี้ต้องมีติดบ้านสักเครื่องแล้วนะ
เอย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 นี่มันน่าร้อนหรือว่าน่ารักเธอเธอเธอทำไมน่ารักจังครับ ขนาดร้อนจนแทบละลาย แค่มีเธอก็เย็นชื่นใจ น่าร้อนหรือน่ารักถ้าแต่ขอรักได้ไหมครับ อยากยกให้เธอทั้งใจ
That's a drop top coupe, said you wanna drive it down real soon. I just wanna love you like I do, 'cause I never had someone like you. Ain't nobody got this love, got me cuffed. Ain't nobody, babe. All I need is love. I just wanna run away with Yeah, I'm just hoping that you see and you notice. Can't stop with the way I've been falling. Fall back 'cause I catch when you
ม้วนลอนง่ายๆ แค่มีเครื่องหนีบซูเปอร์วีที่ชอบหยิบมาใช้อยู่บ่อยๆ ก็จะเป็นไซส์ L นี่เลยค่ะ หน้ากว้างหนีบตรงเร็วแถมทำลอนออกมาได้สวย แผ่นหนีบเคลือบเซรามิกถนอมเส้นผมเวลาหนีบไม่ทำให้ผมแห้ง เราสามารถปรับอุณหภูมิให้เหมาะกับเส้นผมของเรา เพราะเขาปรับความร้อนได้ถึง 4 ระดับ และเป็นรุ่นที่ร้านเสริมสวยนิยมใช้กันด้วยแหละ ได้ลอนแบบธรรมชาติ อยู่ทรงทั้งวันและปลายไม่แห้งเสียด้วย ตอนนี้ได้ยินว่าจัดโปรอยู่รีบจิ้มตะกร้าเลย เครื่องหนีบผมซูเปอร์วีม้วนลอนได้ทั้ง 3 ขนาดเลยนะ รู้ยัง ตัวนี้ไซส์ S เหมาะสำหรับคนที่ชอบลอนแบบเป๊ะๆลอนแน่นๆ ตัวเครื่องขนาดเล็กม้วนลอนง่าย แผ่นหนีบก็ลื่นๆไม่กินผมเลย ลอนที่ได้ก็จะมีความแน่นแบบนี้เลยทุกคนสวยมาก แต่ใครที่ชอบลอนแบบคลายๆ ดูไม่ได้ตั้งใจมาก แนะนำเป็นซูเปอร์วีไซส์ L ค่ะ ตัวนี้เป็นลอนใหญ่แบบคลายๆ ดูแบบไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าสวย เห็นเครื่องใหญ่แบบนี้แต่ม้วนลอนออกมาได้สวยไม่แพ้ไซส์ S เลยนะ อยากได้ลุคผมตรงหรือผมลอนก็สามารถทำได้ง่ายๆ แค่มีเครื่องหนีบซูเปอร์วีแค่เครื่องเดียว ตอนนี้กำลังจัดโปรอยู่ใครยังไม่มีรีบเลยค่ะ
No, I don't wait for tomorrow. No, I won't give it a break. Don't need to.
วิน่ารัก หันหน้ามา แล้ว
สาวๆ คนไหนที่อยากม้วนผมสวยๆ ทำเองได้ง่ายๆที่บ้าน แนะนำเครื่องหนีบซูเปอร์วีเลยค่ะ ทำได้ทั้งหนีบตรงและม้วนลอน แล้วที่สำคัญคือหนีบแล้วปลายผมไม่แห้ง อันนี้เราใช้เป็นซูเปอร์วีไซส์ S นะคะ เป็นขนาดเล็กม้วนลอนง่าย ลอนออกมาสวย ใครอยากทำผมสวยๆ เองที่บ้าน กดสั่งในตะกร้าด้านล่างเลยค่ะ
แนะนำครีมให้พี่หน่อย
อยากได้ประมาณไหนคะ
ประมาณพวกหน้าใสแล้วก็ลดสิวด้วย
แนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ
เคยใช้ละ
โอ้ค่ะ งั้นแนะนำเป็นตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้ก็เคยใช้แล้ว
เออ งั้นของโรโจคิดตัวนี้ก็ดีนะคะ
ดีจริงเหรอคะ
ค่ะ
ถ้าไม่ดีพี่เอามาคืนนะ
เออ
เทคนิคแต่งหน้ายังไงให้หน้าไม่มันระหว่างวัน หลังจากที่แต่งหน้าเสร็จแล้วให้ใช้เป็นแป้งฝุ่นเซตผิวอีกรอบ เพราะแป้งฝุ่นสามารถคุมมันได้ดีกว่าแป้งพับ และยังช่วยเบลอรูขุมขนด้วย ที่เราใช้ประจำจะเป็นของศรีจันทร์ตัวนี้เป็นแป้งฝุ่นโปร่งแสง สามารถใช้ได้กับทุกสีผิวเลย เนื้อแป้งเขาจะค่อยๆ ปรับให้เข้ากับสีผิวของเรา ใช้เซตผิวหลังจากที่ทาเมคอัพหรือรองพื้นจะช่วยให้เมคอัพติดทนหน้าไม่มันระหว่างวัน แถมตัวนี้ยังช่วยเบลอรูขุมขนอำพรางริ้วรอย และปกป้องผิวจากมลภาวะรวมถึง PM 2.5 ด้วย หลังจากที่ได้ใช้รองพื้นมาหลายยี่ห้อ ตัวที่เหมาะกับอากาศร้อนๆแบบนี้ก็ต้องยกให้ cushion CHY เลย เป็น cushion ที่ปกปิดได้เรียบเนียนให้ความเป็นธรรมชาติ และเนื้อไม่เหนียวไม่มันไม่เยิ้มระหว่างวัน อากาศร้อนเหงื่อออกยังไง cushion ก็ยังเนียนติดผิวเหมือนเดิมตั้งแต่เช้ายันเย็น อากาศร้อนก็สวยได้แค่ซองละ 49 บาทไปลองเลย
นี่ลูกค้าทำแตกเหรอคะ
ค่ะหนูขอโทษค่ะพี่
จับของก็ระวังหน่อยนะคะ เวลาทำแตกขึ้นมาจะมีเงินจ่ายหรือเปล่า
หนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆ มันหลุดมือค่ะพี่
ดีนะ อันที่โหลดมันแค่59ไม่งั้นคงไม่มีปัญญาจ่ายแน่
พื้นก็เปื้อนต้องมาเสียเวลามาเช็ดมาถูอีก เช็ด
เช็ดเสร็จก็ไปจ่ายตังค์ด้วยปรับ10 เท่านะ
10 เท่าเลยเหรอคะ
ใช่ ที่หน้าที่หลังจะไม่ได้ไปทำของใครแตกอีก
อ้าวเจ๊พร สวัสดีค่ะ
ถึงเวลาจ่ายค่าเช่าแล้วนะ
ขอเวลาอีกอาทิตย์หนึ่งได้ไหมคะเจ๊
ให้เวลาอีกแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นนะ
ตรงนั้นยังไม่สะอาดเลย
ลูก ทำอะไร
หนูทำของเขาแตกนะแม่
แต่ก็ไปจ่ายตังค์สิเอาละเท่าไหร่
เขาบอกจะคิดหนู10 เท่าเลยนะ
10 เท่า
เจ๊พรคะน้องเขาอาจจะหยอกเล่นนะคะ
เดือนนี้ฉันเก็บค่าเช่า10 เท่า
เจ๊พรคะ
You know you love me, you know you care. Just shout whenever, and I'll be there. You want my love, you want my heart, and we will never, ever, ever be apart. Are we an item? Girl, quit playing. We're just friends. What are you saying?
เดี๋ยวไอ้ไปฝากเขาให้แม่จักข้าวกันเด้อ
แม่พี่อยู่ไหน
แม่ไอ้เฮ็ดงานอยู่ร้านนี่ไหม แม่ซื้อเขามาให้ได้นี่เอา
เอาสิพากันไปไส
สิพาผู้สาวไปกินข้าวไปกันเด้อ
เออพากันไปซาแม่เฮ็ดงานก่อน
แม่พี่ทำงานอะไร
เป็นแม่บ้านอยู่นี่แหละ
แม่พี่เป็นแค่แม่บ้านเองเหรอ
แม่น้อง
หนูไม่ปลื้มเลย ถ้าเพื่อนรู้ว่าแม่แฟนเป็นแค่แม่บ้านนี้นะ
แต่เป็นหยังแม่ไอ้เฮ็ดงานสุจริต
สุจริตแต่มันไม่มีหน้ามีตา ถ้าเพื่อนรู้อายเพื่อน
อิง ล้างห้องน้ำเสร็จยัง
เสร็จแล้วพี่
โอเค เดี๋ยวไปทำความสะอาดห้องหน่อยนะ เดี๋ยวเพื่อนป้านกจะมานอน สะอาดสะอาดนะ อย่าให้มีไรฝุ่นเกาะติด
โอเคค่ะ ร้อนอะไรกันนะกันหนาก็ไม่รู้เนี่ย หงุดหงิดไปหมด
รีบๆทำหน่อย อย่าให้รู้นะว่าแอบเล่นโทรศัพท์
เพื่อนรัก จะไปช่วยเขาทำความสะอาดใช่ไหม
ห้องนี้เย็นเนาะ เปิดแอร์แล้วเนี่ย โหเย็นมากเลยอะ
เฮ้ย โอ้สบายอ่ะ ไม่มีใครที่จะช่วยหนูเลยเหรอเนี่ย หนูทำความสะอาดคนเดียวนะเนี่ยพี่นิว
อะไรเนี่ยอิงบ่นอะไรฮะ พี่ต้องพักผ่อน เพราะว่าตอนเย็น